วย ขอบใจ เฮ้ย ดูอะไรอยู่วะ นั่งยิ้มอยู่ได้
คู่มือเลี้ยงเด็ก
ทำไม อยากมีเป็นของตัวเองแล้วอะดิ
ดูท่าทางยาใจเนี่ยเขาจะชอบเด็กมากเลยนะ
ระวังนะ จะไปหลงรักลูกเขาเนี่ยแล้วถึงเวลาที่จะต้องคืนก็จะไม่ยอมคืน
น่ารักขนาดนี้ พ่อแม่ทิ้งลงได้ยังไงเนี่ย ถ้าเจอหน้านะขอลากมาด่าข้ามคืนหน่อยเถอะ
อย่าคิดจะด่าเลยแก หาให้เจอก่อนเนาะพ่อของลูกเนี่ย
ยาใจ นี่ลูกของยาใจเหรอ
เอาไปท้องตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้บอกว่าหาพ่อของเด็กไม่เจอเหรอ แสดงว่าไอ้ซ่าไม่ยอมรับใช่ไหม โหยซ่า ไอ้ทุเรศฉันอุตส่าห์หลีกทางให้ทำกับอดีตคนรักของฉันแบบนี้ได้ยังไงวะ ฉันไปต่อยให้คว่ำเลยเฮ้ย
ในชัด ไม่ใช่ลูกฉัน
ไอ้ซ่า